กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ มาเจอยโสธราอีกคลิปหนึ่งนะคะ เราจะไปยังไม่พ้น ประวัติความเป็นมาการสร้างวัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่เหอุปกโมนะคะ พระเถราจารย์สายกรรมฐานนะคะของจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ <coughs> นะคะของหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ แล้วก็พอเวลาท่านได้ <coughs> อนุญาตให้จัดทำรูปเหมือนของท่าน แล้วก็อนุญาตให้ทำพระต่างๆออกมานะคะล้วนแล้วแต่มีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีประสบการณ์ในปัจจุบันนี้เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่หา แล้วก็ถือว่า พระของท่านเนี่ยนะคะที่ทำออกมาเนี่ยก็ถือว่านับวันก็จะมีมูลค่านะคะ แม้แต่จะองค์ละสามร้อยบาท สี่ร้อยบาท ห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน บาท ก็ถือว่ามีมูลค่าในแถบชนบทบ้านเรา ดังนั้นในแถบอีสานใต้เนี่ย ที่รู้จักกันมากนะคะที่สุดก็คือหลวงปู่ดุลนะคะ แต่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น พระสากลนะคะของระดับประเทศไทยนะคะ เป็นที่รู้จักของวงการพระเครื่องอย่างมากทีเดียว ทีนี้ก็จะมีลูกศิษย์ของหลวงปู่ดุลนะคะที่ได้รับการถ่ายทอดธรรมในการบำเพ็ญเพียรภาวนามานะคะ จากนั้นก็จะรู้จักในวงของ ชนบทนะคะ โดยรอบบริบทของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศิษยานุศิษย์นะคะของใกล้ ของ ของท่านนะคะที่ใกล้ชิดแล้วก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็เล่าต่อกันเท่านั้น แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงศิษยานุศิษย์ต่างๆนะคะที่เคยรับได้รับความเมตตานะคะจากท่านแล้วก็ได้รับประสบการณ์ จากนั้นก็มีพัฒนาการทางความเชื่อนะคะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีการแสวงหามากขึ้นนะคะ มาวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จ โลหิตธาตุนะคะของหลวงปู่เหอุปกโมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะคะ อันนี้ก็คือที่อาจารย์ได้รีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายรูปนะคะได้ลงเพจให้ทุกท่านได้ติดตามกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น พระสมเด็จโลหิตธาตุของหลวงปู่เหอุปกโมนะคะ องค์จริงองค์แท้ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ดูได้ไม่ยากนะคะ ที่ดูก็คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะจับเนื้อปูนนะฮะ จะจับเนื้อผงข้างในเนี่ยนะคะ เราจะรู้เลยว่าองค์แท้เนี่ยพอเวลาเราไปจับองค์อื่นเนี่ยแท้ไม่แท้อย่างไรเนี่ยเราจะเข้าใจและเราจะ รู้ได้ทันทีเลยนะคะ รู้ได้ทันทีเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค นะคะ อันนี้องค์แรกนะคะของอาจารย์เนาะ อันนี้องค์ที่สองนะคะ ค่ะ จะเป็นหลวงปู่หลวงปู่เหนะคะ โอเค ค่ะ ต่อไปนะฮะ นะ นี่อาจารย์มี หลวงปู่เหเนี่ยนะคะก็จะมีจำนวนหลายองค์ นะจะมีจำนวนหลายองค์ ดูข้างหน้าข้างหลังนะดูได้ไม่ยากนะ หน้าหลังเนี่ยดูได้ไม่ยากนะคะ โอเค นี่ อ่ะเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเรามาเล่าประสบการณ์หลวงปู่เหกันสมัยนั้นที่อาจารย์ เริ่มที่จะเก็บองค์ท่านใหม่ๆเนี่ยนะคะ เก็บองค์ท่านใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ก็ ไม่ไม่ไม่ได้ค่อยเข้าใจแต่เห็นว่า วงราชการเขาเล่นกันเนาะเขาหากันแล้วถามว่ามีสมเด็จหลวงปู่เหไหมนะคะเราจะเข้าใจว่าสมเด็จหลวงปู่เหเป็นอย่างไรนะคะก็จะมีคนนำมาให้ให้เช่าให้บูชาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสมัยนั้นอาจารย์เล่นองค์ละเจ็ดร้อย แปดร้อยนะคะ พันหนึ่ง นะคะจนสูงสุดจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้าเป็น อ่าเป็นอ่าเป็นในลักษณะของ เนื้อที่อ่าสวยคมนะคะแล้วก็ชัดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมูลค่าก็จะมากขึ้นอาจจะต่อรองได้ที่ สองพัน กว่าดังนั้นอาจารย์ก็เลยมามองว่าเอ๊ะทำไมถึงมีค่าขนาดนั้นแล้วก็ในยุคที่อาจารย์เล่นเนี่ยก็เป็นยุคที่ เงินทองค่อนข้างที่จะสะพัดนะนะอาจารย์ค่อนข้างที่จะเก็บตังค์ได้เยอะนะแต่ว่าทำไมเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพระแบบนี้ถึงได้แพงจังเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจารย์ก็เลยได้บูชามาองค์หนึ่งก่อน นะคะหลังจากที่อาจารย์ได้บูชามาเสร็จแล้วก็เอาไปเลี่ยมนะคะแล้วก็ใส่คอเนาะหลังจากนั้นมาเอ๊ะรู้สึกว่าทำมาค้าคล่องนะไปติดต่อเจรจาพาทีกับกับผู้คนต่างๆก็เกิดความเมตตาเลื่อมใสเรานะก็รู้สึกว่ามัน สมเด็จหลวงปู่เหเนี่ยเป็น เป็นพระผงที่มีพลังทางบวกในการดึงดูดความโชคดีในเรื่องของงานในการติดต่อเจรจาพาทีเวลาผู้คนเห็นก็จะเกิดความรู้สึกว่าชอบนะฮะรักเมตตาแล้วก็เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าความน่าเชื่อถือมีมากเลยดังนั้นสมเด็จหลวงปู่เหเนี่ยอาจารย์ก็เลยการันตีจากประสบการณ์ของตนเองว่าอาอาจจะเป็นพลังจิตนะฮะมวลพลังจิตของท่านในการอธิษฐานให้ พระสมเด็จเนี่ยเกิดกฤษดานุภาพพลังนุภาพในด้านของความเมตตานะคะแล้วก็โชคลาภความหมายของโชคลาภไม่ใช่ว่าใส่แล้วถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่แต่เพียงว่าเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยเราไปหางานทำเราไปทำงาน เราจะเกิดความโชคดี เราจะเกิดความสวัสดี เราจะเกิดความเป็นมงคลในชีวิตนะฮะ เวลา นายจงนายจ้างหรือผู้คนที่ไม่เคยเห็นหน้าเรามาก่อนเลย ที่เขาจะให้เรางานให้เราเงินเนี่ยนะฮะ คนจะให้เราเงินเนี่ยเขาต้องรักเมตตาเราเกื้อกูลเรานะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะโยนเงินมาไม่ใช่ เพราะว่าคนแย่งงานกันเยอะ คนหางานกันเยอะอย่างเงี้ย ไปร้อยคนอย่างเงี้ยเขาจะเอาคนไหน ถ้าเขาจะเอาสิบคน หนึ่งในนั้นก็คือเราที่เขาเลือกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ หลังจากที่เราได้รับงานนะฮะ ได้รับงานเป็นโฆษก ได้รับงานเป็นวิทยากร หรือได้รับงานเป็นอะไรก็แล้วแต่ เวลาเราพูดจาอะไรไปเนี่ย ก็จะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมกับบุคคลระดับสูงนะคะ อย่างเช่นผู้มีชื่อเสียงในจังหวัด หรือเป็นผู้รากมากดี คนร่ำคนรวยอย่างเงี้ย เวลาเขาได้ยินเสียงเราหรือเราได้ฟังเนี่ย เขาก็รู้สึกเกิดความเมตตาเรา สงสารเรา แล้วก็อยากจะให้เรามีงานให้เรามีเงินต่อไปหลังจากที่อาจารย์ได้แขวนสมเด็จหลวงปู่เนี่ย ก่อนที่จะออกเดินทางก็จะอธิษฐานถึงความสำเร็จแล้วก็หน้าที่การงานเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์ยอมรับว่าอาจารย์มีเงินเก็บ แล้วก็อธิษฐานขอรถนะ ขอรถเนี่ยอาจารย์ก็ซื้อ อ่า รถด้วยเงินสด นะ ซื้อรถด้วยเงินสดเป็น เป็น เป็น เป็นรถคันแรกของชีวิตด้วยเงินสดนะของอาจารย์เองแล้วก็ในช่วงต่อๆมาก็จะรู้สึกว่ารับงานค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีงานน่ะวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยไม่ขาดสาย ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อ เราก็เลยเริ่มเก็บสมเด็จหลวงปู่เหนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น อ่า พระ อ่า หลวงปู่ที่เราเก็บมาทั้งหมดนะ เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นที่เป็นหลวงปู่เห เราก็จะเก็บแต่เฉพาะองค์สวยๆนะฮะ แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นรูปลอยองค์นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากและในปัจจุบันนะคะ หายากมากแล้วนะ ในปัจจุบันนะ หาไม่ หา หายากนะ นะ ก็หาสวยๆกริบๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ ทางนี้เราก็เลย อาจารย์ก็เลยได้ไปอ่านหนังสือหลวงปู่เหอุปกัมโมนะคะ อะไรนึกถึงหลวงตาที่ศิษยานุศิษย์เขาได้เขียน แล้วก็ได้อ่านด้วยความตั้งใจ แล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันการให้ทุกท่านได้ชื่นชมว่าการที่เราจะเล่นพระนะ ความหมายของคำว่าเล่นพระในการที่เราจะศรัทธาเลื่อมใสพระอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็จะนำมาขึ้นคอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาดูก่อนนิดนึงว่าพระเถราจารย์รูปนั้นเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่อย่างไร แล้วก็อยู่ในสายไหน แล้วก็ประสบการณ์เราเจอแล้วคนอื่นเจอด้วยไหมนะคะ แล้วเมื่อคนอื่นเจอแล้วนะคะ แล้วก็วงที่เขาต้องการกันเนี่ยมีความต้องการกันในระดับไหน ซึ่งหลวงปู่เหในปัจจุบันเนี่ยมีความต้องการในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็ใน เฉพาะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เนี่ยแน่นอนแล้วว่าอ่ะ ลูกศิษย์หลวงปู่มีเอาหนึ่งล้านคนนะแต่การสร้างขององค์หลวงปู่เนี่ยอย่างเช่นพระปรกใบมะขามเนี่ย สามพัน องค์นะฮะรูปหล่อหลวงปู่เนี่ยทำไม่กี่ร้อยองค์ไม่กี่พันองค์ไม่กี่หมื่นองค์อย่างเงี้ยอาจจะสูงสุดอ่ากี่องค์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็สมเด็จหลวงปู่เหกี่องค์เฉพาะแต่ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีจำนวนถึง สองถึงสาม ล้านคนเนี่ยนะฮะก็ไม่พอแล้ว แค่คนที่จะศรัทธาหลวงปู่นะแล้วก็จังหวัดอุบลล่ะนะฮะจังหวัดศรีสะเกษล่ะจังหวัดบุรีรัมย์ล่ะแค่แถบอีสานใต้เนี่ยก็ไม่พอแล้วดังนั้นเหตุการณ์ในวันข้างหน้านะถ้าใครมีเก็บหลวงปู่เนี่ยไว้เนี่ยก็ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นมรดก ที่สร้างมูลค่าให้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันอันนี้จากประสบการณ์ของอาจารย์นะอาจารย์ก็เลยเลือกที่จะเก็บหลวงปู่ด้วยความที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ด้วยแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้เจอด้วยแล้วก็จาก ตลาดล่างที่ผู้คนให้ให้ความยอมรับหลวงปู่แล้วก็เริ่มหาหลวงปู่กัน ในบรรดาคนที่รับราชการโน่นนี่นั่นต่างๆอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเริ่มหากันอะไรกันเนี่ยเราก็เลยมองเห็นในจุดตรงนี้ก็เลยเออมีคนเขามาให้เราแล้วเรารู้ว่าเออองค์นี้แท้เราก็ซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บเอาไว้นะคะก็เลยเป็นที่มาของการเก็บนะคะอันนี้จะอาจารย์เก็บเฉพาะหลวงปู่นะนะเราเราอยู่หลวงปู่ดุลนะคะเราอยู่หลวงปู่ ริมรัตนมุนีนะคะที่อาจารย์เก็บเฉพาะสายที่ ปฏิบัติแล้วก็สายที่เล่นกันนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระที่อาจารย์เก็บไว้เท่านั้นนะคะดังนั้นพระผงพิมพ์สมเด็จรุ่นโลหิตธาตุเนี่ยนะคะ ถ้าจะกล่าวเท้าความไปเนี่ยเราจะต้องกล่าวเท้าความไปในประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยพระและเหรียญที่ถูกสร้างไว้เนี่ยได้ถูกแจกไปจนหมดสิ้นและยังมีลูกศิษย์ตลอดจนศรัทธาญาติโยมเป็นจำนวนมากมีความต้องการนะคะอยากได้อะไรก็ตามที่มันเป็นที่ระลึกจากหลวงปู่นะคะ ที่เป็นวัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่เอาไว้สักการะบูชา คุณบุญมาและคุณวิชัยจึงปรึกษากันว่าน่าจะขออนุญาตนะคะหลวงตาเนี่ยในการสร้างพระอีกสักชุดนะคะเพื่อตกลงกันแล้วก็ได้เข้าไปขออนุญาตหลวงปู่ในการสร้างพระผงพิมพ์สมเด็จครั้งนั้นได้โอกาสได้เข้าไปกราบขออนุญาตจากหลวงตาท่านก็ถามคุณวิชัยว่าจะทำพระด้วยอะไร นะฮะคุณวิชัยก็กราบเรียนว่าทำด้วยผงวิเศษที่ปรากฏว่าท่านอนุญาตให้สร้างได้ ซึ่งคุณบุญมาและก็คุณวิชัยได้ ว่าจ้างช่างที่ร้านคุณสิริให้เป็นผู้แกะแบบและทำแม่พิมพ์เช่นเคยโดยทำเป็น พิมพ์พระสมเด็จทรงเจดีย์นะด้านหลังมียันห้าแล้วก็อักษรทสปซึ่งย่อมาจากคำว่าทานศีลภาวนานะฮะทสปนี่ทานศีลภาวนาดูนะฮะ อ่าถ้าเป็นชัดๆเนี่ยเราจะเห็นว่าทานศีลภาวนา สายกรรมฐานก็จะทำแบบนี้กันเนาะ นะคะ สิ้นค่าใช้จ่ายในการจัดพิมพ์เนี่ยนะคะในการจัดพิมพ์ค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ สามพัน บาทนะคะเมื่อได้พิมพ์มาแล้วคุณบุญมาและคุณวิชัยได้นำไปให้หลวงตาดูและได้ดำดำได้นำดินน้ำมันมาทดลองกดเป็นองค์พระให้หลวงตาชมอีกครั้งด้วย ซึ่งท่านได้บอกว่าใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นท่านก็ได้ทำน้ำมนต์ เพื่อประพรมและทำพิธีปลุกเสกแม่พิมพ์ให้ด้วย เสร็จแล้วท่านยังพูดกำชับว่าให้ทำมาเยอะๆนะ เดี๋ยวไม่พอแจกนะฮะ ซึ่งการสร้างพระสมเด็จในครั้งนั้นผู้ที่มีผงผสมผงวิเศษและกดพิมพ์ครั้ง กดผงวิเศษเนี่ยก็คือกดพิมพ์นะคือคุณวิชัยคนเดียว เนื่องจากคุณบุญมาไม่ค่อยจะมีเวลาว่าง และคุณวิชัยก็ได้ใช้เวลาว่างในงานประจำซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นเวลากลางคืนทำซึ่งมวลสารที่เป็นส่วนผสมของผงวิเศษนั้นจะประกอบด้วยหนึ่งจีวรของหลวงตาที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับใส่ไว้ใจกลางองค์พระทุกองค์ สอง เลือดของหลวงตาที่ซับเก็บไว้ด้วยกระดาษทิชชู่เมื่อคราวไปรักษาตัวที่จังหวัดพิษณุโลก สาม น้ำมนต์ที่หลวงตาทยอยทำให้เป็นการเฉพาะเพื่อใช้ในการสร้างพระพิมพ์นี้เท่านั้น สี่ ใบโพธิ์จากพุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งญาติคุณวิชัยเป็นทูตอยู่ที่นั่นนำมาให้ ห้า เกศาธาตุหรือผมของหลวงตา หก ข้าวก้นบาท เจ็ด กล้วยสุก แปด ปูนขาว เก้า น้ำอ้อย สิบ น้ำผึ้ง สิบเอ็ด น้ำมัน ตั้งอิวนะฮะ มวลสารทั้งหมดได้ถูกนำมาผสมและบดเข้าด้วยกันกดเป็นพระสมเด็จโดยใช้เวลานานประมาณ แปด เดือนเสร็จ และได้พระพิมพ์ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น องค์นะฮะ เนี่ยพระสมเด็จนี้มีจำนวน หนึ่งหมื่น องค์เท่านั้นนะคะ แต่มาอยู่กับอาจารย์เนี่ยเกือบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ องค์นะคะ อ่า สิบ องค์นะคะ นะคะ ถ้าใครมี inbox เข้ามาแบ่งปันรูปภาพให้ชื่นชมด้วยนะคะ ซึ่งนับว่าคุณวิชัยเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะ อย่างน่าชื่นชมยิ่ง การนำพระพิมพ์ไปให้หลวงตาปลุกเสกนั้น ก็ไม่ได้ นำไปทีเดียวทั้งหมด หากแต่ทยอยนำพระที่พิมพ์เสร็จแล้วในแต่ละงวดจำนวน หกร้อยถึงเจ็ดร้อย องค์มาให้หลวงตาปลุกเสกเป็นระยะระยะไป การปลุกเสกแต่ละครั้งคุณวิชัยจะนำองค์พระทั้งหมดใส่ลงไปในขันอลูมิเนียมสีเงินขนาดใหญ่ไปถวายหลวงตา และก่อนจะปลุกเสกท่านจะสั่งให้นำบาตรน้ำมนต์มาตั้ง แล้วใช้เทียนสามเล่มทำน้ำมนต์จากนั้นจึงเอาน้ำมนต์ประพรมพระพิมพ์ในขันสามครั้ง และอธิษฐานจิตโดยการนำ ฝ่ามือแตะบนกองพระสมเด็จนั้นพร้อมกับทำสมาธินิ่งครู่หนึ่งจึงเป็นอันเสร็จพิธีส่วนน้ำมนต์ที่เหลือจากการปลุกเสกท่านก็มอบให้คุณวิชัยนำไปผสมทำพระในครั้งต่อไปและพระพิมพ์สมเด็จรุ่นนี้หลวงตาได้ตั้งชื่อให้ว่าสมเด็จโลหิตธาตุรุ่นโลหิตธาตุซึ่งคุณบุญมาและคุณวิชัยก็ได้นำไปแจกจ่ายเป็นทานทั้งหมดและยังมอบให้แก่ทางวัดไว้ช่วยแจกแก่บรรดาญาติบรรดาศรัทธาญาติโยมที่ทั้งหลายที่มาบำเพ็ญ กุศลหลวงตาในวัดอีกด้วยนะคะอันนี้ก็คือมีจำนวน หนึ่งหมื่น องค์เท่านั้นนะคะที่เป็นพระสมเด็จโลหิตธาตุนะคะจากหลวงตาเราจะสังเกตได้ว่าพระเถราจารย์นะคะสายกรรมฐานเนี่ยนะคะท่านจะไม่ค่อยได้อนุญาตให้สร้างนะคะเท่าไหร่เมื่ออนุญาตให้สร้างแล้วในพิธีพุทธาภิเษกหรือในพิธีอธิษฐานจิตก็จะได้รับการอธิษฐานจิตจากองค์ท่านเท่านั้นนะคะของหลวงปู่หลวงปู่หรือหลวงตาเหนะโดยที่ท่านจะกำหนดสมาธิ นะคะแล้วก็ประพรมน้ำมนต์แล้วก็ท่านจะอธิษฐาน จิตด้วยตัวของท่านเองทุกครั้งในการกำหนดทุกครั้งเลยก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าสมเด็จหลวงปู่เหนะคะที่ถูกการสร้างขึ้น หนึ่งหมื่น องค์นี้เป็นที่ต้องการนะคะของ ของศิษยานุศิษย์นะคะในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่หายาก นะคะหาไม่มีแล้วก็หายากเหลือเกินเพราะเวลาเวลาคนที่มีแล้วเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นพ่อค้าวานิชคนจีนทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะมีไว้ในบ้านของเขานะคะแล้วก็จะพ่อก็จะแขวนองค์หนึ่งแม่ก็จะแขวนองค์หนึ่งแล้วก็มีลูกกี่คนสามคนสี่คนห้าคนสิบคนเขาก็จะแสวงหากัน ดังนั้นองค์สวยๆเนี่ยคนจีนมักชอบเนี่ยก็จะนำไปขึ้น เรือนทองนะเขาฝังเพชรแท้ฝังพลอยแท้นะให้เป็นพระมรดกของลูกหลานเลยทีเดียวนะคะที่มีชื่อเสียงอย่างมากทีเดียวนะคะดังนั้นคนดังๆในจังหวัดสุรินทร์ไม่มีใครไม่มีหลวงปู่เหอุปกรรมโมแล้วก็คนดังๆในจังหวัดสุรินทร์ไม่มีใครนะคะไม่มีอ่าไม่มีการอ่าไม่มีหลวงปู่เหอุปกรรมโมนะคะดังนั้นนี่ก็คือหลวงปู่เหอุปกรรมโมนะคะจากของอาจารย์นะคะที่มีไว้ให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะมีไว้ให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ นี่เนาะค่ะด้านหลังของท่านนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทานศีลภาวนานะคะ เนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะฮะอาจารย์ใช้แล้วนี่ก็ มีมีมีพุทธคุณนะคะมีพุทธคุณอย่างมากนะคะ อ่ามีพุทธคุณอย่างมากเลย นะคะที่อาจารย์ใช้ประจำนะแล้วท่านก็ยังบอกว่าต่อไปก็จะเป็นพระที่หายากนะคะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาไปแข่งขันกับใครเพียงแต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้เอาไว้เลี่ยมแล้วก็ ให้ทุกท่านได้เลี่ยมถ้ามีแล้วนะคะให้เลี่ยมนะคะแล้วก็ตั้งขันห้าบูชาทุกวันพระนะทำสมาธิอธิษฐานจิตนะฮะทำสมาธิอธิษฐานจิตนะคะขอบารมีของท่านในการค้าขาย ขายที่ขายทางนะคะเป็นผู้ประกอบการค้าต่างๆลองอธิษฐานดูทุกท่านก็จะได้ประสบพบเจอว่าสิ่งที่ท่านกำลังหาอยู่เนี่ยนะคะท่านก็จะรักษาไว้นะคะไม่จำเป็นต้องเอาเก็บไว้สำหรับการค้าขายโน่นนี่นั่นแต่อย่างใดนะคะถ้ามีโอกาสก็เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะคะเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานทุกๆคนนะคะมีลูกกี่คนก็ ติดทหารอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นพระที่มีค่ามากเลยนะคะตอนนี้เขากำลังหากันอยู่อย่างมากทีเดียวนะคะสมเด็จหลวงปู่เหนะคะ โอเคขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้อาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรด้วยนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ